สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์เออีซูซุครับ ช่องที่จะทำให้ทุกเรื่องอีซูซุของคุณเป็นเรื่องง่ายครับผม วันนี้ก็มากับเจ้าพระเอกคันเดิมนะครับ หลายๆคนบอกว่าจารย์เอไม่ขายรุ่นอื่นเลยเหรอ ก็บอกเลยครับว่ารุ่นนี้จะบอกแล้วว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับ ที่เห็นนี่ไม่ใช่ตัวท็อปแต่อย่างใดนะครับ คันนี้เป็น Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active แล้วนะครับ ในสีขาวมุกเกียร์ออโต้ ราคาค่าตัวคันนี้ยังไม่รวมของตกแต่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาท วันนี้ก็จะมากับเป็นตัว Ultimate Collection นะครับ ทุกจุดมองผ่านๆนึกว่าตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันบ้างครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง อ่าคันนี้ครับ เหมือนเดิม เดิมๆที่ไฟตัดหมอกเขาจะไม่มีมานะครับ อันนี้คันนี้จารย์เอใส่ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้นะครับ พร้อมสวิตช์ติดตั้งให้อย่างดี ล้อครับจากเดิมเป็นล้อขนาดขอบ สิบเจ็ด ในยางดันลอปนะครับ คันนี้ลูกค้า turn เปลี่ยนเป็นล้อของรุ่น Ultimate นะครับ ในสีเงิน เป็นขอบ ยี่สิบ ขนาดไซส์ยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ อันนี้มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ใหม่ๆถอดป้ายแดงเลยด้านนี้ครับ ด้านข้างเดี๋ยวมาดูกันทำอะไรบ้าง part กระจกมองข้างครับ พร้อมไฟเลี้ยวทำสีพร้อมติดตั้ง เบิก part อะไหล่แท้จากศูนย์นะครับ ตัวนี้ คิ้วกันศาสตร์ ฟิล์มเซรามิก ติดตั้งให้เรียบร้อย คันนี้ติดบานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ ในยี่ห้อ Ultimate รุ่น Super Nano Ceramic รับประกันให้ สิบ ปี พร้อมราวหลังคาด้วยครับ นี่ คันนี้ติดราวหลังคานะครับ คันนี้ติดราวหลังคาจากค่ายฟรีฟอร์มนะครับ สีเหมือนแท้ใกล้เคียงนะครับ แต่ใช้งานจริงไม่ได้ อันนี้ติดเพื่อความสวยงาม มองมามีมิตินะครับ ด้านนอกลูกค้าเลือกเป็นมือเบ้ามือจับสีดำด้านครับ นี่สีดำด้าน พร้อม scuff plate สีดำด้าน อ่า แล้วก็จะได้ดูเข้ากัน ด้านในนี่เห็นไหมสวยงามมาก ทำเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ สี Macchiato Brown นะครับ สีเทียบกับตัวท็อป Ultimate เลย อ่า เบาะหนัง Nappa ลูกค้าก็จะได้ความนิ่มสัมผัสนุ่มและนิ่มๆนะครับ ของหนังตัวนี้นะครับ ที่ใช้กับรถยุโรปเลยนะครับ texture ดีมากๆ พรม หก ดี ปูให้ทั้งคันครับ เป็นสีดำได้สีครีมหรือสีทองนั่นเองครับ ก็สวยงาม อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับ นอกจากพวกคิ้วราวหลังคาแล้วต้องบอกก่อนพอเห็นไหมมองมองข้างๆ ถ้าเราใส่ราวหลังคาปุ๊บเนี่ยรถมันจะดูมีมิติขึ้น มันจะดูเต็มขึ้นนะครับ แล้วก็จะมองเหมือนตัวท็อปเลย ด้านท้ายลูกค้าเลือกเป็นคาดเอวมีไฟของฟรีฟอร์มนะครับ ตัวนี้คิ้วกันรอยท้ายของฟรีฟอร์มครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดครับตัวนี้ มาดูมิติรถข้างๆเห็นไหมเหมือนตัวท็อป Ultimate นะครับนี่มองข้างๆนึกว่าตัวท็อปเลย จริงๆเสาอากาศเนี่ย จากหนวดกุ้งนะครับเราก็มีทำเปลี่ยนเป็นครีบฉลามได้นะแต่ต้องบอกก่อนมันอาจจะต้องมีการดัดแปลงสภาพรถก็คือถอดเสาอากาศออกนะครับมาใส่เสาอากาศครีบฉลามแล้วก็รูเดิมเนี่ยเราก็จะทำการโป๊ปิดสีนะครับใช้งานได้จริง เรามาดูภายในกันครับนี่ทำเปลี่ยนเบาะหนังแล้วแค่แดน แผงประตูข้างทำให้เรียบร้อยอย่างที่บอกนี่เลยเบาะหนังข้างในสวยงามสีมะเคียโตเบาจานเอจัดให้ครับดูแลให้เนียบๆพอปูกับพรมแล้วก็จะดูตัดกันสวยงามนะครับ คือรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าที่จานเอขายเยอะ เพราะว่าเราเราเน้นทำคอนเทนต์ในรุ่นนี้เป็นหลักแล้วก็เราก็มีความเชี่ยวชาญในการเลือกสรรของแต่งนะครับ mix and match พวกออปชันอะไรต่างๆในการแต่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้อย่างที่บอกกุญแจ เราก็ใส่เป็นกุญแจรีโมทกันขโมยพร้อมสัญญาณการขโมยนะครับเปลี่ยนเป็นกุญแจแบบพับให้ลูกค้าด้วยจากเดิมกุญแจเดิมๆของตัวรถเนี่ยมันจะไม่มีสัญญาณการขโมยมาไม่มี immobilizer นะครับตัวนี้เราก็จะทำเปลี่ยนเป็นกุญแจแบบพับใส่สัญญาณการขโมยเข้าไป ก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้กับลูกค้าด้วยก็จริงๆต้องบอกเลยว่าแค่ราคาค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทเนี่ย โหมันมันใช้งานได้คุ้มค่ามากๆคือ อย่างที่บอกรถเก๋งตัวท็อปๆเดี๋ยวนี้ก็ล้านสองแล้วฮะล้านสองล้านสามแล้วตัวเนี้ยถ้ารวมของแต่งแล้วครับมูลค่าของแต่งคันนี้เบ็ดเสร็จ โดยประมาณ เจ็ดหมื่น บาท นะครับมีทั้งล้อนะครับราวหลังคาคิ้วตกแต่งอะไรต่างๆนะครับก็ท่านใดสนใจลองสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ครับจาน A Isuzu ครับประจำการอยู่ที่ Isuzu Metro สาขางามวงวานก็ฝากอีกหนึ่งแนวทางนะครับ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active Ultimate Collection นะครับไว้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้สีขาวมุกเป็นสีที่ขายดี เนาะต่อยอดจากคันก่อนที่เป็นสีบรอนซ์เงินก็ขายดีเช่นกันแต่ถ้าโดยส่วนตัวผมชอบสีขาวมุกมากกว่าที่บ้านก็ซื้อไปคันหนึ่งนะครับไงฝากแนวทางคันนี้ไปด้วยครับสอบถามมูลค่าราคาของแต่งก็ลองสอบถามกันเข้ามาทางคอมเมนต์หรือโทรถามจารย์เออีซูซุได้เลยนะครับเมมเบอร์ขึ้นไลน์ทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ